สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ ซึ่งคันนี้มาพร้อมคอกด้วยนะคะทุกท่านเสริมแหนบมาแล้วค่ะนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวของท่านได้เลยนะคะเชฟโรเลทปี 2012 ค่ะ รถกระบะตอนเดียวมาพร้อมคอก เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ แหนบบรรทุก เพลาลอย กระบะดามแล้ว เครื่องเกียร์ดี พร้อมบรรทุกได้เลยค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบเดือนมิถุนายน ปี 65 นะคะ สามารถไปต่อกันได้ปกติ ขับขี่ใช้งานกันได้สบายค่ะ ประกอบอาชีพกันได้เลยนะคะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้วย่อมมีริ้วรอยบ้าง ตามกาลเวลานะคะทุกท่าน ซึ่งคันนี้นะคะมาในราคา 169,000 บาทค่ะ รถอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายรถกระบะคันนี้ใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ซึ่งท่านใดสนใจติดต่อเจรจานัดหมายดูรถด้วยตนเองได้เลยค่ะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า หรืออีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่ต้องการให้การสนับสนุนทางช่อง หรือต้องการให้การสนับสนุนแอดมินนะคะ ท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเข้ามาได้เช่นกันสำหรับในวันนี้นะคะแอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ